สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพ ผมชื่อเปาโลอารมณ์พูนโภคผล ผมเป็นสมาชิกคณะคู่สมรสเพื่อพระคริสต์ CFC ผมจะมานำเสนอธารน้ำแห่งชีวิตเรื่องที่ ห้าสิบห้า เรื่อง ถวายตัวเรา เชิญฟังพระวาจาของพระเจ้าจากจดหมายของนบุญเปาโลถึงชาวโรม พี่น้อง เพราะเห็นแก่พระกรุณาธิคุณของพระเจ้า ข้าพเจ้าอ้อนวอนท่านทั้งหลาย ให้ถวายร่างกายของท่านเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่พอพระทัยแด่พระเจ้า นี่เป็นคารวกิจด้วยจิตใจของท่าน พี่น้องครับ พระจิตเจ้าองค์สายสัมพันธ์รักที่แนบแน่นที่สุดของพระบิดาและพระบุตรซึ่งพระเจ้าประทานให้เรา พระองค์ได้มอบตัวพระองค์เองให้เราเป็นอันดับแรก จึงทำให้เราสามารถมอบตัวเราแด่พระเจ้าได้โดยอาศัยพระองค์ เพราะพระองค์จะทรงสอนเราทุกสิ่ง และทรงทำให้เราระลึกถึงทุกสิ่งที่พระเยซูเจ้าเคยบอกเรา พระองค์จึงนำเราให้ทำตามแบบฉบับของพระเยซูเจ้า คือดำเนินชีวิตในความรัก ดังที่พระคริสต์เจ้าทรงรักเรา และทรงมอบพระองค์เพื่อเรา เป็นเครื่องบูชากลิ่นหอมถวายแด่พระเจ้า พระพระคริสต์เจ้ามิได้นำเลือดแพะและเลือดลูกโคมาถวายแด่พระเจ้า แต่พระองค์ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองมาถวายเดชะพระจิตเจ้า เครื่องบูชากลิ่นหอมที่พระเยซูเจ้าทรงถวายแด่พระเจ้าเดชะพระจิตเจ้าคือตัวพระองค์เอง พระจิตเจ้าทรงนำเราให้ทำตามแบบฉบับของพระเยซูคริสต์เจ้าคือถวายตัวเราแด่พระเจ้าดังที่นักบุญเปาโลวอนขอให้เราถวายร่างกายของเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่พอพระทัยแด่พระเจ้า นี่เป็นคารวกิจด้วยจิตใจของเรา พี่น้องครับ เมื่อเราคริสตชนพูดถึงการถวายตัวเราเป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต เราได้รับการเผยแสดงจากพระคัมภีร์ จากพระธรรมจากธรรมประเพณีศักดิ์สิทธิ์ และจากการเทศสอนของพระศาสนจักรอย่างต่อเนื่องเสมอมาว่า เราถวายตามแบบฉบับของพระคริสต์เจ้า พระองค์ทรงถวายตัวพระองค์แด่พระเจ้าเพื่อเราด้วยความรักเดชะพระจิตเจ้า ดังนั้น ในการถวายเครื่องบูชาของเราคริสตชน เราถวายโดยอาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าแด่พระเจ้าหนึ่งเดียวเท่านั้น เพื่อพี่น้องของเราด้วยความรักเดชะพระจิตเจ้า เราตระหนักดีว่าลำพังตัวเราเองซึ่งเป็นคนบาปและขาดพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า เราไม่มีความชอบธรรม และไม่สามารถถวายตัวเราแด่พระเจ้าเพื่อพี่น้องของเราได้ แต่ด้วยเดชะพระจิตเจ้า องค์สายสัมพันธ์รักของพระบิดาและพระบุตร ซึ่งพระเจ้าประทานให้เรา เมื่อพระองค์เสด็จมาประทับอยู่ในดวงใจของเรา พระองค์ก็ทรงทำให้เรา สามารถถวายตัวเราแด่พระเจ้า เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้ พี่น้องครับ พระเจ้าไม่มีความจำเป็นใดๆ ที่จะต้องรับของถวายจากเรา พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่ง พระองค์ทรงสมบูรณ์พร้อมด้วยตัวพระองค์เอง แต่เมื่อพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ด้วยความรักและเพื่อความรัก ให้มนุษย์เป็นภาพรักของพระองค์ ทรงประทานชีวิตให้มนุษย์ด้วยลมปราณของพระองค์เอง ให้มนุษย์มีเสรีภาพในความรักที่มนุษย์ได้รับการสร้างมา พระเจ้า จึงไม่ได้ต้องการสิ่งใดจากมนุษย์ เมื่อพระเจ้าทรงประทานชีวิตให้มนุษย์ จึงเป็นการเหมาะสมและถูกต้อง ที่เราจะ ที่เรามนุษย์จะถวายชีวิตทั้งหมดของเรา อย่างอิสระเสรีแด่พระเจ้าเป็นการขอบพระคุณพระองค์ และพร้อมกับชีวิต เราจึงนำสิ่งต่างๆที่เราได้รับจากพระองค์มาถวายพระองค์ด้วยความรักด้วยความกตัญญูด้วยสำนึกในพระเมตตาของพระองค์ และวอนขอพระองค์ทรงอวยพรชีวิตและของประทานทั้งหมดที่เราได้รับมา เพื่อชีวิตความตายของเราและทุกสิ่งที่เรานำมาถวายจะได้ศักดิ์สิทธิ์และบังเกิดผลตามแผนการของพระองค์ ซึ่งเป็นแผนการที่นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้เรา และทำให้อนาคตของเรามีความหวังเต็มเปี่ยม ดังนั้น ของถวายทุกอย่างที่เราถวายแด่พระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตและความตายของเรา ก็จะได้รับการเปลี่ยนให้เป็นของถวายที่ร่วมอยู่ในของถวายนิรันดรของพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องครับ สิ่งใดที่ไม่ได้ถวายแด่พระเจ้าในเครื่องบูชาของพระเยซูคริสต์เจ้า ก็จะสูญเสียไป พี่น้อง เราตระหนักดีว่าเราไม่มีความชอบธรรม และไม่สามารถถวายตัวเราแด่พระเจ้าเพื่อพี่น้องของเราได้ เพราะเราเป็นคนบาป และขาดพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า แต่ด้วยเดชะพระจิต พระองค์ทรงทำให้เราเข้าร่วมอยู่ในของถวายนิรันดรของพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ประทานบูชาขอบพระคุณให้เรา เพื่อเราจะถูกรวมเข้าอยู่ในพระองค์ ในบูชาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งพระองค์ทรงถวายชีวิตทั้งหมด และความตายของพระองค์แด่พระเจ้า ในพิธีบูชาขอบพระคุณ เป็นพระเยซูเจ้าเอง ที่ทรงเป็นทั้งเครื่องบูชาและผู้ถวายบูชาแด่พระบิดา ด้วยความรักอันเปี่ยมด้วยความเมตตา เป็นความรักที่อ่อนโยนที่สุด นุ่มนวลที่สุด พระคริสต์เจ้าทรงเชิญเราทุกคน ให้เข้าร่วมอยู่ในเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ ที่พระองค์ทรงเชื่อมสวรรค์และแผ่นดินไว้ด้วยกันบนพระแท่นโลก ทำให้โลกซึ่งมาจากพระเจ้า แต่ได้ปฏิเสธพระองค์ หันกลับมาหาองค์พระผู้สร้าง ในสภาพที่ได้รับการไถ่กู้แล้ว ดังนั้น เมื่อเราร่วมอยู่ในพิธีบูชาขอบพระคุณ พระเยซูคริสต์เจ้าก็รวมเราทุกคน เข้าไปสนิท เป็นเนื้อเดียวอยู่ในพระองค์ รวมเป็นเครื่องบูชาหนึ่งเดียวของพระองค์ เพื่อมอบถวายแด่พระบิดา ประดุจหยดน้ำเล็กๆสองสามหยด ที่เข้าไปรวมเป็นเนื้อเดียวกับเหล้าองุ่นในถ้วยกาลิกส์ และได้รับการเปลี่ยนให้เป็นพระโลหิตของพระคริสต์เจ้า เป็นเครื่องดื่มหนึ่งเดียว ที่นำความรอดพ้นมาให้มวลมนุษยชาติ หยดน้ำสองสามหยดนั้น มิได้แยกตัวออกจากเหล้าองุ่น แต่รวมเป็นเนื้อเดียวกับเหล้าองุ่น จนไม่ปรากฏเป็นหยดน้ำเลย ดังนั้น ชีวิตทั้งหมดของเรา ความตายและทุกสิ่งที่เรามอบถวายแด่พระเจ้าในพิธีบูชาขอบพระคุณ จะได้รับการเสกให้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าได้ และพระจิตเจ้าทรงทำให้สามารถถวายเพื่อพี่น้องของเราได้ บูชาขอบพระคุณที่เราร่วมอยู่รอบพระแท่นบูชา จึงไม่ได้จบลงที่วัด แต่กลายเป็นวิถีชีวิตประจำวันของเราคริสตชน ในบูชาขอบพระคุณ พระจิตเจ้าทรงประทานพระเยซูเจ้าให้เราเมื่อพระสงฆ์เสกศีล และพระเยซูเจ้าทรงประทานพระจิตเจ้าให้เราเมื่อเรารับศีลมหาสนิท พระจิตเจ้าที่พระเยซูเจ้าทรงประทานให้เราคือน้ำที่ให้ชีวิต ซึ่งจะกลายเป็นธารน้ำในตัวเราไหลลินเพื่อชีวิตนิรันดร บูชาขอบพระคุณซึ่งพระเยซูเจ้าประทานให้เรา เป็นแหล่งกำเนิด เป็นศูนย์กลาง เป็นจุดสุดยอดของชีวิตพระศาสนจักรและของเราทุกคน บูชาขอบพระคุณจึงไม่ได้จบลงที่วัด แต่ดำเนินต่อไปในชีวิตประจำวันของเรา ดังที่นักบุญออกัสตินสอนว่า ธรรมล้ำลึก ที่เราฉลองบนพระแท่น ต้องเป็นธรรมล้ำลึกในชีวิตเราด้วยในเวลาเดียวกัน และนักบุญสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองสอนว่าการเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์เจ้าในการรับศีลมหาสนิทนั้น ย่อมเกี่ยวพันอย่างลึกซึ้ง กับความเป็นหนึ่งเดียวกับพี่น้องชายหญิงของเรา การชุมนุมกันเพื่อเฉลิมฉลองบูชาขอบพระคุณในวันอาทิตย์ เป็นการสัมผัส กับการเป็นพี่น้องกัน พี่น้องครับ พระคริสต์เจ้าทรงเชิญเราทุกคนให้มาร่วมอยู่ในการเฉลิมฉลองบูชาขอบพระคุณ และพยายามนำผลของบูชาขอบพระคุณไปปฏิบัติให้เป็นจริงในชีวิตประจำวัน ผมใช้คำว่าพยายาม เพราะด้วยประสบการณ์ ผมพบว่าการดำเนินชีวิตแห่งบูชาขอบพระคุณในชีวิตประจำวันนั้นเป็นเรื่องยากจริงๆเราคงทำได้สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง คำว่าต้องพยายามจึงหมายถึงความตั้งใจจริง กระทำเต็มความสามารถ ในการตอบรับการทรงนำของพระจิตเจ้าและพระหรรษทานของพระองค์ และแม้เราจะพลั้งพลาดในหลายหลายครั้ง เราก็เพียรพยายามใหม่อย่างไม่ย่อท้อ ทั้งนี้ด้วยความเชื่อมั่นในพระฤทธานุภาพของพระจิตเจ้า เมื่อเราเพียรพยายาม แสดงว่าเราใช้เสรีภาพที่พระเจ้าประทานให้เรา เลือกทำตามการทรงนำของพระจิตเจ้าด้วยความรัก ดังนี้แม้เราจะเป็นคนบาป มีความอ่อนแอ หกล้มครั้งแล้วครั้งเล่า แถมมีขีดจำกัดมากมาย เมื่อเราเพียรพยายามทำทุกอย่างภายใต้การทรงนำของพระจิตเจ้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็ก เราก็จะเห็นพระฤทธานุภาพของพระหรรษทานของพระเยซูเจ้า ซึ่งจะทำงานในชีวิตเรา ในครอบครัวเรา ในชุมชนวัดเรา ในพระศาสนจักร และในสังคมโลก เมื่อชีวิตเราเป็นชีวิตแห่งบูชาขอบพระคุณ ทุกสิ่ง แม้จะเป็นสิ่งที่ดูธรรมดาสามัญที่สุด หรือดูเหมือนเล็กน้อยที่สุด ก็จะกลับมีคุณค่ามหาศาล เมื่อเราออกจากวัด เราคิดดีกับผู้อื่น พูดดีกับผู้อื่น และทำดีให้ผู้อื่น ถ้าหากมีความคิดไม่ดีต่อใครคนหนึ่ง โดยเฉพาะผู้ที่เราไม่ชอบ ผุดขึ้นมาในสมองเรา เราจะภาวนาให้เขาคนนั้นก่อน และภาวนาขอพระจิตเจ้า ช่วยเราคิดดีกับเขาคนนั้น ทั้งนี้ เราต้องเริ่มต้นกับครอบครัวเราก่อน แล้วขยายออกไปยังชุมชนวัดของเรา และกับบุคคลทุกคน ดังนี้เราก็จะเป็นเครื่องมือของพระจิตเจ้า เป็นธารน้ำที่ไหลลินเพื่อชีวิตนิรันดร อาเมน ขอบพระคุณครับ